ดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในรายการ Pink Fairy Creation ค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาทำคุกกี้แพนด้ากันค่ะเราจะมาแกะกันเลยนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นวิธีทำนะคะ ว้าว หอมมากเลยค่ะ หอมช็อกโกแลตค่ะ แล้วไปดูกันต่อเลยนะคะ ทั้งไมโครเวฟแล้วก็ตู้เย็นนะคะ ก็จะมี ถาดสำหรับละลายช็อกโกแลตนะคะ ถาดพิมพ์แพนด้าค่ะ คุกกี้ค่ะ มีรสกล้วยนะคะ ช็อกโกแลตรสนมค่ะ แล้วก็ช็อกโกแลตค่ะ แล้วก็จะมีถุงบีบค่ะ เดี๋ยวไปทำกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ หอม แล้วก็เทเข้าไปเลยนะ แต่ซื้อเล็กไม่หน่อยค่ะ มันติดกันเลยนะคะ นี่ค่ะแล้วก็จะเอาไปเข้าไมโครเวฟกันนะคะ นี่นะคะหลังจากที่เราเข้าไมโครเวฟละลายมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ไว้ช็อกโกแลตเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ก็เป็นช็อกโกแลตค่ะ แล้วก็จะเอามาใส่พิมพ์กันเลยนะคะ ใส่ไว้ช็อกโกแลตเลยค่ะ เขาจะมีลูกศรชี้บอกว่าตรงนี้เอาไว้เทนะคะ นี่นะคะพอเราใส่ได้สองช่องสามช่องแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะเราก็จะเอารสกล้วยมาใส่เลยนะคะ แล้วเราก็เทนะคะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะเป็นกล้วยเลยค่ะ น้ำนะคะ แล้วเราก็จะคนกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จะมาใส่อันนี้กันเลยนะคะ นี่นะคะ แล้วเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปแช่เย็นค่ะ แช่เย็นออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ไอ้กล้วยนี่ไม่สำเร็จนะคะ มันดูดเข้าไปหมดเลยค่ะ แล้วก็จะมาแกะกันเลยนะคะ แล้วเราก็มาแกะอันต่อไปกันเลยนะคะ สวยมากเลยค่ะ วันนี้เราไม่แต่งหน้านะคะ ถ้าใครอยากแต่งก็แต่งได้นะคะ เราจะมาลองแกะไอ้กล้วยกันนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะ นี่นะคะเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ บ๊ายบาย เราจะมาชิมกันเลยนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ อืม บ๊ายบาย